สวัสดีครับนำคุณผู้ชมมาที่แพสเตเดียมนะครับชมการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับนัดที่ สิบสอง ของฤดูกาลนะครับ ในลีกก็ ยี่สิบสอง นัด บี จี ชนะ สิบ นะครับท่าเรือชนะ เจ็ด เสมอกัน ห้า เอาเป็นว่าลืมตัวเลขทั้งหมดแล้วครับเราเจอกันในวันนี้ครับเพราะว่ามีตำแหน่งจ่าฝูงไม่เดิมพันถ้าใครเก็บ สาม คะแนนเริ่ม battle ครับชุดขาว ทีมเยือน บี จี ออกบอลก่อนจักรพันธ์บอมไปข้างบนให้อีกอจะเสิร์ฟให้กับธีรศิลป์ บอลของท่าเรือครับเริ่มตั้งหลักได้บ้าง พลิกหนีอปกรณ์เจอฉกครับโดยสันติภาพสันติภาพให้ฝากมาธีรศิลป์ธีรศิลป์ดึงซ้ายลองยิงดูครับจังหวะมันไม่มีใครต้องจ่ายแล้วครับ บอลไปทางขวาบ้างครับปกรณ์ทีมขึ้นไปปฐมพลเก็บได้ปฐมพลพลิกให้สุพนันแต่งซ้ายต้องลองยิงแล้วครับหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหไปโดนบังหรือเปล่าครับตรงนี้แต่การท่าเรือเจ้าบ้านออกนำแล้วครับ
โอ้โหยิงคมกริบเลยครับลูกนี้ของสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับ เป็นอีซ้ายซะด้วยนะครับ โอ้โหเหมือนจังหวะที่จะมีชะงักกันนิดนึงด้วยครับนี่เป็นประตูแรกของสุพนันท์บุรีรัตน์ ในฤดูกาลนี้นะครับในฟุตบอลไทยลีก โอ้โหแต่ยิง คมกริบเลยครับ ดูอีกทีครับ จากเกมที่ดูจะเงียบๆไปครับเกมรุก ปฐมพลโอ้โหเหลือๆครับ นี่ครับ เลือกที่จะแตะเข้าซ้ายแล้วยิง หักข้อเข้าเสาแรกไปเลยครับสุพนันท์ โอ้ลายครับเปิดช่องให้ให้เห็นอยู่พอสมควรนะครับกิติพงศ์ แล้วดูยิงผ่านมาตรงนี้เนี่ยหักข้อโอ้โหเปิดเสาแรกไว้ คือมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ โอ้โหต้องออกมาหาหาจังหวะเพื่อจะปิดมุมแบบนี้เนี่ยเจอยิงย้อนสวนเข้าไปเลยครับ
เฟรดดี้เปิดหมุนเข้ามาตรงนี้ ยังสกัดมาเข้าทางบดินทร์บดินทร์จะหนีสารัต เกี่ยวบอลกลับมาได้ครับสารัตเลือกเปิดเข้าไปเลยหมดเลยครับแต่ยังมีครับเฟรดดี้ เฟรดดี้ตักมาอีกอสะบัดโอ้โหตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหตักเข้าหัวอีกอแล้วได้แล้วด้วยนะครับโอ้โหสะบัดตรงนี้บอลผ่านหน้าปากประตูไป เนี่ยครับเปิดเลยมามีเฟดดี้ครับแล้วเฟดดี้โอ้โหเปิดย้อนๆไปหน่อยครับแต่อีกอนี่ก็พยายามจะปิดให้มันเต็มที่แล้วครับโอ้โหบอลมันผ่านหน้าปากประตูไป
ออกมาปฐมพล เกมรับของบีจีตามสุดเส้นเหมือนกันแหละครับ ยังแก้เข้ามาได้ที่ชิมุระเปลี่ยนแกนเลยครับข้ามไปทางขวาขึ้นทางสุพนัน สุพนันหาจังหวะเลือกยัดมาปกรณ์บอลยังใกล้ตัวเจอปั๊มแต่ยังเข้าทางปกรณ์อัดซิกครับโอ้โหไปเลยครับ
โอ้โห
สองศูนย์ ครับ
โอ้โหนี่กดอยู่พักใหญ่แล้วก็ บี จี เนี่ยเมาหมัดจริงๆนะครับตอนนี้ กลายไปว่า จังหวะปั๊มตรงนี้เนี่ยแข็งแรงกว่าแข็งแกร่งกว่าครับปกรณ์แล้วยิงมีฉลับข้ามหัวทางกิติพงศ์เข้าไปเลยครับสองประตูต่อศูนย์นาทีครับ โอ้ฝั่งขวาของทางการท่าเรือทั้งคู่นะครับ ทั้งปกรณ์แล้วก็สุพนันท์ โอ้โหดุจริงๆครับในบ้านของการท่าเรือครับ หมดสิทธิ์ที่จะป้องกันได้ครับตรงนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นการนับหนึ่งเหมือนกันนะครับของประกรณ์ เปรมภักดิ์ครับดูจับเหมือนจะไม่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ไปปั๊มเอาลูกนี้เอาชนะจักรพันธ์มาได้นะครับ ปั๊มปั๊มแล้วเนี่ยครับแต่งทีแล้วยิงมีติดฉลับ Victor Cardozo ครับ มันทำให้บอลเนี่ยมัน มีฉลับติดนี่ครับสปินลูกนี้นะครับข้ามมาเลยครับโอ้โหเข้ามุมพอดีเป๊ะเลยครับสองต่อศูนย์ครับการท่าเรือ โอ้โห
เฟดดี้ลุยมาเฟดดี้ให้เอ้าไม่รู้กันกับสารัตครับเข้าทางบดินทร์บดินทร์จะไขว้ต่อเสร็จทางเฟดดี้มาที่สารัตสารัต ต่อมาถึงธีรศิลป์ขวาสุดเป็นวาริชชูทอง วาริช หาจังหวะตั้งป้อมเปิดขึ้นมาบ้องทะยานตรงนี้โอ้โหยังติดเซฟครับโอ้ต้องชมสมพรจนมาทันได้ยังไงครับ
โอ้โห โอ้ไปควัก ควักแบบเหลือเชื่อจริงๆครับสมพรยศ โอ้โหมือตวัดบอลนี่มันตรงกรอบนะครับดูเปิดมาเฟดดี้พุ่งทะยานมาโหม่งแล้วดูครับโอ้โหมือ แตะนิดเดียวครับโอ้โหบอลจะเข้าอยู่แล้วครับ สอดตัวเข้ามาโหม่งก็เยี่ยมอยู่แล้วครับโอ้โหตวัด ในกรอบเขตโทษนี่ยัง ไม่นิ่งครับ <laughs> ต่างฝ่ายต่าง ชิงพื้นที่กันนะครับข้างในไม่ให้ไม่ให้จังหวะได้เปรียบกัน
เฟรดดี้ครับเปิดเข้ามาวิกเตอร์ป้องปัดทิ้งอีกแล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้ต้องยอมครับ
สามเซฟเข้าแล้วครับโอ้สมพรยศ นี่เปิดดีทุกอย่างแล้วครับ แล้วดูมงย้อนเข้าไป ยังปัดถึงครับโอ้โห
ตอนนี้ก็เน้นเกมรับรักษาสกอร์เลยครับเพราะนำถึงสองลูกเลย วิกเตอร์เปิดเข้าไปก็ไม่แม่นครับฟาโบโตสมงมาตรงธนบูรณ์ด้วยออกมาที่ปกรณ์เกมโต้กลับตัวน้อยกว่าแต่ว่าก็ต้องหาจังหวะเติมแล้วครับปกรณ์เปิดอ้อมมาบารอสจับแล้วอัดซิครับโอ้โหเกือบแล้วครับ
โอ้โหนี่ โอ้โหเล่นกันไม่กี่จังหวะแต่ได้จบเกือบทุกครั้งเหมือนกันนะครับการท่าเรือ ปกรณ์ยกเข้ามาจับแล้วยิงโอ้โหมีติดวาริสด้วยนะครับ บอลนี่เฉียดเสาไปเหมือนกันแต่ผู้ตัดสิน ก็อาจจะเห็นว่าเป็นจังหวะท้ายๆแล้วก็เวลาก็ครบไปแล้วด้วยนะครับ ใน สี่สิบห้า นาทีแรกก็เป็นการท่าเรือนะครับที่เปิดบ้านเปิดบ้านนำ บี จี อยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ
เอาละครับมาสู้กันต่อครับอีกสี่สิบห้านาทีที่เหลือ บี จี ยังมั่นใจในแผนการเล่น สาม ห้า สอง นะครับ ไขว่หลบดึงจังหวะให้ตรงกลางธนบูรณ์ เปลี่ยนมาทางเควิน เควินหาจังหวะจะจ่ายให้ทางบดินทร์เสร็จสันติภาพดึงไม่อยู่สันติภาพจี้เข้าในให้อีกอดึงเข้าซ้ายแต่ยิงสุดท้ายไม่ได้ป้าอีกทีหนึ่งของธีรศิลป์ยังติดสมพรยศครับ
อีกอจับแล้วเข้าซ้ายในชิมุระคือวิ่งไม่หยุดเลยครับ โอ้โหวิ่งจนมาช่วยในจังหวะสุดท้ายได้เนี่ยโดนหลอกไปแล้วด้วยนะครับชาริครับ แล้วจะปั๊มอีกทีหนึ่งเนี่ยยังออกมาเร็วครับสมพรยศ
เกมโต้กลับขึ้นมา ธนบุญให้บาลอสพลิกหนีเข้าทางของบดินทร์บดินทร์ให้เผื่อไปก่อนครับข้างบนเป็นปฐมพล ปฐมพล ลุยจี้เข้าหาวิกเตอร์หนึ่งต่อหนึ่งนี่รอจังหวะด้วยครับเลือกให้เควินเควินถึงเส้นหลังเลือกยัดมาเลยครับโอ้โหจังหวะยิงของทางบดินทร์ดีดไปยังมีเคลิตขวางอยู่ครับ
โอ้โหแทบจะครบสูตรแล้วครับลูกนี้ของการท่าเรือครับ
ปฐมพลพลิกขึ้นบนเลยครับปฐมพลดึงหลบหนึ่งปฐมพลโอ้ไปต่อครับปฐมพลจีตัดเข้ากลางซ้ายขวามีหมดเลยครับปฐมพลหาจังหวะแล้วเลือกยิงเองซะเลยครับโอ้โหแต่ว่าหลุดข้ามคาน
โอ้โห
มาดูเกมมันต่อครับบอลของบีจีเสียให้กับการท่าเรือเควินมาที่วรชิตไกลธนบูรณ์ต่อขึ้นมาบาลอสดีต่อเลยครับโอ้โหมาสองด่านเลยวิ่งแข่งกันเลยครับเควินกับทางบดินทร์บดินทร์เลือกจี้เข้าในบดินทร์เสาไกลมีเลือกยิงติดเซฟครับโอ้โหแล้วปิ้นออกมาตามเกมจังหวะสองกิติพงศ์ พิธิวัฒน์ให้ธีรศิลป์ทำชิ่งมีทางวัฒนากรถึงเส้นหลังวัฒนากรเปิดมาก็ยังติดครับ เสาสอง สันติภาพสันติภาพไหลออกมาจักรพันธ์ แต่งมาเปิดเข้าไปหม่งชงมาขวาครับ บอลถึงเฟรดดี้อัดเลยเอ้าไล่มาครับหนึ่งต่อสองครับโอ้โหลูกนี้เข้าซ้ายพอดีครับ
โอ้โหนี่ก็ยิงได้ คมกริบเหมือนกันนะครับ เฟรดดี้ อัลวาเรสครับประตูที่สามของเขาในฤดูกาลนี้แล้วก็สำคัญมากๆครับประตูนี้ ที่ บี จี ไล่ขึ้นมาครับโอ้โหนวดอยู่พักใหญ่ๆเหมือนกันครับซ้ายทีขวาที บอลที่เคลียร์มาแล้วก็มาเข้าทางเฟรดดี้ซัดด้วยซ้ายไม่เหลือเลย เนี่ยครับ เปิดมา มงชงได้ครับจับ มีบดินทร์ที่จริงๆก็พยายามจะเข้ามาแล้วนะครับ ต้องดูมุมตรงนี้ว่า จับแล้วเข้าโอ้โหเข้าห่างครับเสร็จสิครับแบบนี้ โอ้ยิงยัดเข้าไป แบบนี้นี่หมดสิทธิ์ที่จะเซฟแล้วเหมือนกันครับสมพรยศ โอ้ยิงดีมากๆนะครับเฟรดดี้ เอาครับ
อยู่ที่ช็อตนี้ของธีรศิลป์ แดงดาเล็งแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหนิ่มๆเลยครับตีเสมอสองต่อสองครับบีจี
กลับมาได้ครับทาง บี จี ประตูตีเสมอธีรศิลป์ แดงดานะครับ โอ้โหจากจุดโทษนี่มีรอยยิ้มขึ้นมาทันทีครับ ทางโค้ชธง โอ้โหแล้วเวลานี่ยังเหลือให้กับทั้งสองทีมเหมือนกันนะครับ ยิงได้อย่างเยือกเย็นมากๆนะครับธีรศิลป์ดูจังหวะของสมพรยศพุ่งไปก่อนนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็เลือกที่จะปาไปอีกทางหนึ่ง จุดเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ จังหวะแฮนด์บอลของเควินดีโรมรัมแล้วก็ ปาไปคนละทางกับจังหวะพุ่งของสมพรยศ
เตะมาตรงนี้แม่นครับเก็บบอลลงได้ครับจักรพันธ์ เข้ากลางมีสันติภาพ สันติภาพต่อมาขวาให้จักรพันธ์จักรพันธ์เติมหาจังหวะเล็งเปิดให้ธีรศิลป์จับบอลเกี่ยวหนีเข้าขวาแล้วอัดตรงนี้เอ้าสามสองครับโอ้โหธีรศิลป์
โอ้โห
แดงดาครับ
โอ้โหนี่เหลือเชื่อครับโอ้โหตามศูนย์สองกลับมา นำเป็นสามสองไปแล้วครับโอ้โหแล้วเด็ดขาดเหลือเกินครับลูกยิงของธีรศิลป์ แดงดาลูกนี้ โอ้โหจากจุดโทษที่เริ่มนับหนึ่งนี่นับสองทันทีครับ เจอกับการท่าเรือเนี่ย ยิงไปห้าลูกแล้วเคยมายิงที่นี่มาแล้วสองลูกด้วยกันนะครับนี่ประตูที่สามครับโอ้โห ไม่รู้จะทำหน้าอย่างไรเหมือนกันครับทาง โค้ชอ้นรังสรรค์นะครับ โอ้โหเกม ต้องบอกว่าพลิกนรกจริงๆครับ จับแล้วยิง ยิงแบบนี้แล้วใครจะไปรับแล้วครับพี่มุ้ยโอ้โห เด็ดขาดมากๆนะครับ เนี่ยครับจับแล้วยิง โถชนเสาใน หนีมือสมพรยศแล้วก็ เนี่ยครับเข้าไปแบบว่า โอ้โหสวยงามจริงๆครับลูกยิงของธีรศิลป์ แดงดาลูกนี้ โอ้โหสามต่อสองครับ โอ้บีจี
เวลาเหลือน้อยเลยนะครับตอนนี้ก็ครบเจ็ดนาทีของการทดเวลาไปแล้วด้วย ธีรศิลป์ครับ บอลออกข้างไปเป็นบอลทุ่มเหมือนกันท่าเรือ น่าจะยังมีโอกาสอยู่ครับเป็นเพลย์ท้ายๆแล้ว บดินทร์ทุ่มไป ดักเอาไว้ครับชินภัทรหนุนอีกทีหนึ่งแล้วพอเก็บไม่ได้ก็เป่าจบเกมครับ
เป็นสามแต้มของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ บุกมาชนะการท่าเรือสามประตูต่อสองครับการท่าเรือนำก่อนถึงสองประตูจากสุพรรณบุรีรัตน์ ปกรณ์ เปรมภักดิ์นะครับหลังจากนั้นเฟรดดี้ อัลวาเรสและก็ธีรศิลป์ แดงดายิงสองประตูรวดเลยครับนาทีที่แปดสิบห้าแล้วก็เก้าสิบบวกสี่ครับทำให้ บี จี เนี่ยขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวแล้วก็เก็บเพิ่มเป็นยี่สิบสี่แต้มนะครับ